ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดี เราก็ได้เดินทางมาพรมแดนช่องจอม เพื่อที่จะมาเก็บบรรยากาศ ในการ สัญจรท่องเที่ยว ในระหว่างพรมแดนไทยกัมพูชา วันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราจะมาถ่ายทำในการท่องเที่ยว ในระหว่างพรมแดนช่องจอม แล้วจังหวัดสุรินทร์ วันนี้เราเก็บบรรยากาศก็จะมีแต่รถ สินค้านะครับรถ นักท่องเที่ยวก็ ซบเซา ไม่ว่าแต่จะเป็นรถพี่น้องชาวกัมพูชาก็ จะไม่คึกคืนเหมือนก่อนนะ ไม่ทราบว่าพรมแดน เป็นยังไงเราก็ไม่ทราบนะฮะ โดยระเบียบของพรมแดน เราก็ยังไม่ได้สอบถามหน่วยงานต่างๆนะครับว่า เพราะเหตุใดนะ ในระหว่าง พี่น้อง นักท่องเที่ยวถึงได้ซบเซานะครับ วันนี้วัน พุธที่ 26 ของเดือนกุมภาพันธ์วันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็จะมาเก็บบรรยากาศในพรมแดนช่องจอมนะครับ เพื่อที่จะนำเสนอพี่น้องทั่วโลกที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บบรรยากาศด้านพรมแดนช่องจอมตามคนสุรินทร์ทำดีมาได้เลยครับ ตอนนี้ก็มีแต่รถสินค้า มีรถสินค้านำสินค้าไปส่งฮะ แต่รถนักท่องเที่ยวไม่มี เงียบเหงาซบเซานะครับซบเซา ซบเซาจริงๆครับซบเซาจริงๆครับไม่คึกคืน ครับก็จะมีแต่รถสินค้านะครับช่วงนี้มีแต่รถสินค้า นะครับ รถนักท่องเที่ยวก็ ยังไม่เห็น ผ่านมาฮะตรงนี้เงียบ ด้านฝั่งนู้นก็จะเป็น ศูนย์ศุลกากร ด้านนี้ก็จะเป็นตม. นะครับจะทุกเช้าฮะช่วงนี้ทุกเช้า จะไม่ค่อยมีพี่น้องสัญจร เงียบ เงียบ แล้วก็จะเป็นป้าย ครับเขตประเทศไทยครับ ในพรมแดนช่องจอม นะครับ ตอนนี้เราก็มาเก็บบรรยากาศนะครับเก็บบรรยากาศ อยู่ในระหว่างพรมแดนช่องจอมนะ พรมแดนช่องจอม รู้สึกจะซบเซาฮะซบเซา จะไม่ค่อยมีพี่น้องนะสัญจรผ่านไปผ่านมา ก็มีน้อยมีน้อยนะ ส่วนนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ไม่มีนะครับ ผิดปกติเงียบผิดปกตินะครับ วันนี้วันพุธที่ 26 นะครับพุธที่ 26 ของเดือน กุมภาพันธ์วันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็มาเก็บบรรยากาศ ด้านนี้ก็จะเป็นป้ายพรมแดนของช่อง กัมพูชาด้านนู้นก็จะเป็น ป้าย พรมแดน สุดเขตประเทศไทยของคนไทยด้านนู้นนะ ซ้ายขวาครับ ครับก็ ซบเซาซบเซาไม่ค่อย คึกคืนนะช่วงนี้ไม่คึกคืน จะเงียบสงัดยัง
ស្ងាត់
โอ้สงัดจังแม่
បាទ กลับมา
ที่เตาอุบลมาได้เตาขนม
បាទ
เตาสงามมา ครับตอนนี้เราก็มาเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ เราเลยมาสังเกตการณ์นะครับในระหว่าง ชายแดนนะ ในการท่องเที่ยว พรมแดนช่องจอมนะครับเงียบ ในระหว่างสินค้านะครับในระหว่างประเทศ ครับเดี๋ยวมาเราจะเก็บบรรยากาศจากนี้ไปนู่น ซบเซาจริงๆซบเซาจริงๆพี่น้องซบเซาจริงๆเงียบเป็นพิเศษนะครับเงียบเป็นพิเศษ ในระหว่างพรมแดนช่องจอมนะครับ ก็จะมีแต่รถลำเลียงสินค้านะ คันใหญ่ๆนะครับลำเลียงสินค้า เพื่อจะนำไปสู่ประเทศกัมพูชานะครับ ครับวันนี้เราก็มาถ่ายทำเก็บบรรยากาศเพื่อนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นในระหว่างพรมแดนช่องจอมนะครับ ในวันนี้ ก็พี่น้องก็จะได้เห็นนะครับไม่คึกคืนเหมือนก่อนนะครับไม่คึกคืนเหมือนก่อน นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ ซบเซาจริงๆ ครับวันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้มาถ่ายทำเก็บบรรยากาศนำเสนอให้พี่น้องนะครับที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีวันนี้วันพุธที่ 26 ของเดือนกุมภาพันธ์เราทีมงานคนสุรินทร์เราก็จบการถ่ายทำเพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ